เอ่อ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็จะมาหาเซิร์ฟว่างๆของผมแล้วก็ลองเข้าไปเล่นกัน ก็วันนี้จะมาทำอะไรจะมาสอนสร้างเสมาทรงอยู่ในซุ้มนะครับ ซุ้มนี้ก็อาจจะเชื่อมต่อกับกำแพงแก้วหาแมปว่างๆก่อนนะ อ่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน ไม่เชิญ จะเล่นส่วนตัวจะอัดคลิป อ๋อ ทำซุ้มประตูด้วยนี่เองนพเก้า นี่นะครับก็คือ ที่เราเคยทำไว้ อืม เป็นวัดในจินตนาการที่เคยทำไว้ ซึ่งพระโอ้โห ไม่สมส่วนมากตอนนั้น เจดีย์นี่ใช่เจดีย์หรอวะ ตอนนั้นนะ แต่ว่าชอบพวกนี้มากอะเครื่องราช แล้วก็สีพื้นทำตอนนั้นถือว่าเป็นลายที่ง่ายนะ อืม มา เริ่มการสอน อึ๊บ อ่ะ เราจะทำคล้ายๆแบบของวัดหลวงนะท่านผู้ชม เส เอ่อ เดี๋ยวขอเอาของไม่จำเป็นบางอย่างออกก่อน ที เอ็น ที นี่ระเบิดแมปเล่นตอนนั้น อ่ะ สิ่งที่ต้องมีคร่าวๆก็จะมีบล็อกทอง รั้วอันนี้ รั้วไม้ขาว อ่า ตัวหินแบบนี้ บันไดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเสมาจะใช้เป็นแบบ อ่า นี่ เอาสีเหลือง แล้วก็สีแดง อ่ะ โอเค เราก็จะมาเริ่มทำอันดับแรกวางเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ฝากถึงคุณเปานะครับ ที่มาคอมเมนต์ผมไม่ได้โง่นะครับ ผมรู้ว่าคือคุณ แล้วก็ทำแบบนี้ก่อนนะ อันนี้จะสำหรับขนาดค่อนข้างใหญ่แบบอาจจะติดกับตัวกำแพงแก้วของอุโบสถประมาณนั้น แล้วก็เอาบันไดนี้ เออไม่ใช่ เอาบันไดนี้มานี่ อันนี้คือทำขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะทำกำแพงแก้วเสริมให้ด้วย พิเศษ ใส่ไข่ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็คว่ำ คว่ำ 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 ต่อไปเอาบันไดไม้ขาว แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ทำตามเลยนะ อันนี้จะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อย แบบก็คิดเองนะ ไม่ได้ก๊อปปี้ใคร ต่อมา แล้วก็ใช้ไอ้ตัวนี้นี่แหละ ต่อขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ยาวเลย คือพอเราต่อแบบนี้ขึ้นมาพ้นเหนือบล็อกบันไดหนึ่งบล็อกให้ต่ออันนี้ขึ้นมาอีกสาม แล้วก็ปุ๊บแบบนี้ หลังจากนั้นก็แบบนี้ อันนี้จะเป็นซุ้มค่อนข้างใหญ่นะ จริงๆสามารถทำซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปได้เลยแหละ ซุ้มขนาด ซุ้มขนาดเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะทำซุ้มขนาดเล็กด้วยนะ ทำแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ สูงขึ้นมาสอง แบบนี้ แล้วก็เอานี่ปิด ปิด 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 แล้วก็ปิด ปึ๊บ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สอง สาม เราก็จะได้ซุ้มเสมา แล้วก็ใส่เสมาเข้าไปข้างในเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ปิดด้วยกระจกนะ แนะนำให้เป็นกระจกดูดำๆหน่อย น่าจะตัดกันสวยอยู่ อ่ะ แบบนี้ ว้าว มี EP สองด้วยหรือคนนี้ อ่า เราก็จะได้ประมาณแบบนี้สำหรับอันใหญ่นะ แล้วก็เราขุดตรงนี้มา หนึ่งสองสาม ถ้าเราจะทำแบบเชื่อมต่อนะ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า ทำมาแบบนี้แล้วเราก็ขึ้นเสา เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อนี่เราต้องขึ้นเสาตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็วางออกมาเจ็ด เราก็จะได้ อ่ะเพิ่มไม่เข้าใจเอาใหม่ นับตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ โอเค ปิด แล้วก็ปิด ส่วนตัวกำแพงแก้วก็แล้วแต่ว่าใครจะทำ แต่ว่าที่ผมจะทำก็ จะใช้บัน